เวลาเอาเอาต้องลนไฟเอาไฟมาจุดเพื่อเอาความปลอดภัยวูนี่คีเข็บและไม่งอด พอดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนเช้าเสาเด้อใคเบิ่งคลิปนี้ขอให้ร่ำให้รวยแล้วก็ให้มีความสุขหลังจากสมการแล้วชิ่งใด้ไฮไขอใหรได้ชิ่งนั้นหรือว่าคนโสดขอให้มีแผ่นงามๆมีอีกหรือว่าผู้ที่ได้ลูกได้เต่าได้เมียแล้วก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ขอให้ได้เงินเดือนกว่าเก่าอีกพี่น้องเลยหลังจากสมการแล้วขอให้เดินทางกลับไปกลับมาก็ปลอดภัยเด้อพี่น้อง แลยมื่อนี่เป็นมือสุดท้ายเลยถึงเฮาปรมานเฮาก็ได้กินอยู่โอเคอยู่ได้ขึ้นทั้งนี้แหละคันได้อาหารกะเฮาก็ได้พักให้ครอบครัวคันบ่ได้กับ่เป็นยังและตอนสอเฮาขึ้นรอบหนึ่งอีกไอเฮียงพนไปก่อนแล้วคอยนาะซาเน่แล้วก็มาเข่าแล้วก็ต้มน้ำไว้บรลงมาจังหน่อยใหสบาย វិញក៏ហកឆ្លើយវិញក៏ບໍ່បានໄປភូមិធ ੁਰ ្កាមកវិញហកមិនធឹកយី ชิดายบพมังให้พมังให้โอเคอยู่เคสนี้ก็หอกอนชาวน,นาไล่กับกลางคืนบางั่วเคยได้อยู่ เมื่อยแล้วแล้วแล้วชิตัดเอาหยอดเตาเมื่อแกงอยู่บ้านมีกระดูกมูหรือว่าแกงไก่กับไก่ไก่เป็ดแสบอยู่ตอนเอาขึ้นมาแต้จะเสาก็หอกจุดนั้นนาไลแต่มันแบบต้นใหม่สูงเขาก็ได้ยิงตัวหนึ่งบดถึกแล้วก็ขึ้นต่อบดอพอเลยมีต่นกหน่อยขันพ่อเขาเ็ยยิงบ่ไรต้นใหม่มันสูงจะยิงได้หร่อไม่สกิเบึงแต่ละต้น ขนาดคอยเลือกต้นต่ำเนี่ยผักเมืองนี่ต้นไม้นะบริชูงบันไดแต่เมื่อวานนี่ชาวบานพันจูดปลาแล้วก็สัตว์มันตื่นผักวงนี่ต้นไม่นะสูงขอาไปภักวงนี้ เวลาเอาเอาต้องลนไฟเอาไฟมาจุดเพื่อเอาความปลอดภัยช่วงนี้คีเข็บและไม่งอดชัดมีพิษนารายอยู่เอาก็ต้องมปจูดไว้แล้วก็ให้สั์มีพิษออกโบแมนวาฮาทำลายป่าเวลาเอาหนะ่ะสมัยนะให้จุดไว้เอาไฟมาล้ามแล้วก็ มีผิดมันตายหรือว่ามันออกไปไกลโดนแล้วบริกินกว่าหกเดือนแล้ว คือก,กันกับมักผ้าวเลยย้อนมักผ้ามันมีแลยแสบอยู่เห็ดงายอยู่นี่เบิดภตไ่ใหม่แล้วเห็ดงายแล้วลอดไพ่แล้วเดี๋ยวนี้ สุดยอดงามลายตัดประมาณสมองปลายแล้วอยู่นี่ประมาณนี้ขึ้นแล้วก็ได้กินแล้วมันอ่อนในลุ่มนะกินบะไรกินได้แล้วแกงใส่ปลากระแทบแต่แซบกว่ากับไก่นี่แหละไก่หรือว่ากระดูกงูกระดูกควายกระดูกฟานแซบ หนึ่งกระแสบหนึ่งแล้วก็ตตำแจวงามรีบเอาไข่ามีดคมแล้วกับมือหนึ่งน่าจะประมาณหกเจ็ดทอนแบบนี้อันนี้หอาเห็ดนาน้อยปกติหอเห็ดหนาใหญ่กินได้ประมาณสองลังคาเหอนเลยลืมเอามามีดที่พอเพิ่นเอามาที่แล้วนี่มีดก็งามลายแต่เอามีดเก่าไปก่อน งามไรยอยู่ตรงนี้งามายงามายตัดเรียบร้อยแล้วโอเคอยู่ทำนี้น้ำหนักจะประมาณสิบปายโลน้ำหนักแล้วปอก ปออีกอยังประมาณสองเถือ่อลงไปและเบาน้ำหนักเอาไปบุได เฮ็ดนะอาศัยเวลาที่เข้าซองสมองแล้วแต่ได้นะน,น้อยกินน่ะแซ่บแซ่บายแซ่บายเฮ็ดแล้วนี่ชิลงหาหนึ่งเข่ากินนำ้ำ ไอเฮงขึ้นไปไกลแล้วเหาลงไปแล้วก็นึ่งเขากินเขากินน้ำเลยใช่ออกออกจากป่าเลยมานี่คันเหาแบบถ้าเห่าทัานเหาก็ลินสงการน้ำมูลน้ำครูคันบวทันแหละปีนี้บดิลินแล้วก็บบริเชียเงินอยู่ป่าแบบนี้คันอยู่บ้านบางทีก็ได้เชียเงินหรือว่าพบผู้เช่าน้อยๆอ, <c oughs> อยู่พี่นะไขควยอยู่บ้านชิงนุย่อมหับหยเลย จะลงไปทั้งนี้แหละคลิปภาพให้พ่อเมย์พี่น้องได้รับชมและสำหรับบอนไดเฮาไทายบกคักและภาพมันติิงก็สมารถคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้อง อย่างพอดีหอดบอนผักตอนลงมาเห็นกอกกับบัทันได้ยิงยิงแบบกรบปรุกถืคือเก่าต้นไหม้มันชูงมันื่อคืนนี้เบ้าเบื่อเลยเขาเจ้าไปหาเห็นนะผูกที่จูดปาลาเลยหาเห็นจากเขาใดจากบอ่อตอนนี้ยังเขาได้มาหอดปีเมื่อคืนนี้เขาคอน้้ำมันกลับไปน้ำประมาณสองมือเชี่ยหอดบานเอาเหือพายนี่แหละมันไกลลายแต่เอาขี่เหือไปนะเจ้า อาจจะหอดผลช่องชั่วโมงและเฮาก็เฮ็ดบุญเอาไปแล้วไยชุดก่อนก็นมีช่องคนอีกเบิน้น้ำมันปีไก่ก็เฮาก็ได้ซอยคนเท่าๆอีก่องพัวเมียจากนาเฟ่เฮาก็ดึงลากเหือขึ้นทั้งงแต่เฮาไ่ได้เฮ็ดคลิปบา,บางมือบางนั่นเฮาก็ได้ซอยอยู่ในเฮ็ดบุญแต่ชนุนไลเฮาบ่ได้เฮ็ดคลิปเป็นยังเฮาไ่ได้เฮ็ดคลิปอายมูเพราวะขาเจ้านะ ได้กวหาเหาซอยสำหรับสำเนึงกับเห็ดยาแหละไปเนองเห็ดบุญเนาะไอ่อยังยังมาลงมาหอดก็หอ,อกเมื่อคืนนี้แล้วก็อุ่นไว้ก็หอ,อกแล้วก็บบางมีนกกระดดกนำ้ำระกาศฮอนอนแบบนี้อองห้ออกส่วนเมื่อยลายเลยแล้วออกจากป่าพักผ่อนประมาณ มือหนึ่งแล้วเอาออกให้ออกส่วนคือเกา่าปลุกมันชุดก่อนปลุกมันจนแล้วมันแบบกำลังงามๆกำลังอยากเป็นอันพ้นบริตกพอดีตายเบิดเลยถ้าแบบมีเงินเอาชีไทยเอาอีกจะชียืมเงินไปยักยืมเงินกับบริไลายนะเอารถพอดนี่มาไทยอีกเมืออ่อยแล้ว ปกติวัยบกไทยปลูกแบบธรรมดาตอนนี้ยังแบบใส้เวลาบ่ทันแล้วหอดเดือนสี่เดือนห้าเฮาต้องกู้เงินก่อนเงินมูลแล้วก็เฮามาไทยคันบ่ยืมก็จจำเป็นพี่น้องมันแบบบ่ทันในปลูกปีงนกปีงกระหอก หันเสาโู้มันเลยพลงาน,อางอน,น,น,นไอเหี้ยงก็หนักสามโลน้อยนกกว่า1สิบปลายโตอีกหลายนี้กฮอกับนกนี่เขาเมื่อครัวไว้อยู่บ้านอีกไลยเพราะว่าอยู่นี่เขาอยู่บ่ได้แล้วอากาศมันฮอน ก็เลยเก็บเครื่องเผาเนี่ยแ้้ว็เมื่อคัวอยู่บ้านได้ค้องพัคของตอนแล้วพี่น้องเยหนึ่งสองสามสี่ 6 7 8 9 10 11 12กับ6 13กับ6 2ต รวมทั้งหมด1 3ชามโตก็คือประมาณเท่คอยกินแล้วปั่นกินกระหอกเมื่อคืนีสวัสดีเดอ้อพี่น้องสบายดีตอนเช้าล่ลายบกระหอกเนะี่ะวันลังจุดไปโตล่อลย,ยู่พอยิง้ชามโตัวหนึ่งมันถืเอเลยกะมันลงจากลงปาาไปอยู่เท่าไรตัวนี้รับ ตัวที่งทองนะเกือบ่ได้มันเข่าแบบมมบมีหูมันก็รีบไปหูมันตายนกสามตัวมันเจอปลาทางอื่นพลันนงยิงยืนหันกันได้หลายตัวเนาะมีเห็นมั้ยนะเห็นมากินมากอันกินลายเลยบลาเบื่นมาขค้นน,นี้เพิ่นกระพาะอ,อยู่เ,เพิ่นบ่ได้เออพอาตกตัวตัวหนึ่งเห็นขจรมาเอาน้ำมันอยู่พี่เขาจะกลับเลยเนาะ กับแล้วหอดบานแล้วอ๋อคันบ่อดได้ประมาณช่องหมื่นหอดบานู่นขายเหลือนั่แล้วน้ำมันหมดเหือบ่นปกติออกป่าซื้อน้ำมันสามลิตรสี่ลิตรแค่นี้อันนี้แลนดป่าแลนมาซื้อน้ำมันแต่ประมาณชอออ่องลิตรยังขายรอกจากเขาแต่สองลิตรกลุ่มจากตวจุ่มน้ำนั่นมาจะเอห้าลิตรตลอดมาเทยังบม่พอ เมื่อจ๊กนีนคันยังโมเวดชุมกาญก็ชิมล์ชุมกาญอีกเนาะอ,อืออาพิชาองมามเมื่อแจ๊กเงี่ยงไปแล้วันมีอยิ่งได้ไปเลยบอ่บว่บายจิบทองนี่ยังกินเหล้ากินเบียบรย์บ่ได้ขณะต้มตลอดน้ำต้มน้ำมันจับมตัตตาบานคุณกินเหล้าเมื่อนั้นจอกหนึ่งแบบจะเบิ่งคนไข่แล้วก็จะยินให้จอกหนึ่งข้อเศร้าทะเบียดกับจิบคือกัน คักเอล,ลีพีซียิงไดยิงแม่นในปืนเยาคักกว่าถือุกุกบาทเลยบ่พลาดเลยเหมือนนี่ต่ว่าเขาลองยิงแบบคันมีบบใบไม้บังแบบใบหนึ่งกับโบตายเลยหนูถึกถึแต่โบ,บตายม,มันเสียนยี่นี่ห้าเฮ็ดมันลายลายรถคอยี่หน้าแล้วจริงได้ มื่นปลายเลยมีหลายคนคอมเมนต์ว่าจะชื่อเท่าไหรมื่นหาต้นถึกกว่านังนกับมหเครื่องเล่นบางบางบางใดบางมึงกะครัาก็ได้ขึ้นเนาะบางบ่ไดบ่ได้เลยได้กินยอนนะใช่ได้กินคุ้มอยู่ ข้าวบุฟฟงหายคุ้มข้า,าวบุฟฟงละเมยเมยแบงว่าควคุมกัญญานเครื่องหมักทุกอย่างหมดเมือนี้ขันยนหาเมื่อมือหนิช้ำเจ้าหนุกเก็บเครื่องเรียบร้อยแล้วปั่นกินข้าวเศร้าอิ่มอยู่อยู่ปลาแบบสองมือสามมือมันแบบเมือม่อยๆมักแต่น้ำสมน้ำหวานแบบนี้แหละเป็นไ,ไ,ไง การานการกินถึงเฮาไร้กับไอเฮียงพันในชุดยอดเลยประมาณสามเดือนสี่เดือนแล้วชงพันีไอเฮียงว่าเก่งที่สุดเลยและมื่อนี้เขาเดินทางกลับอีกประมาณสองมือสมมือพักพรอชิได้เข้าป่าอีกและงกรงการพีนี่บางคนได้ผู้ช่างางามแล้วก็เลิกก็มีเลยเพราะว่าผู้ชาวนาะมักผู้บ่าวใหม่บางคนนะ่ะโดหลายปี กาชิพอชงงการนี้ได้เมียได้เตา่านำได้ลูกน้ำมูน้ำครูพี่น้องเลยกาบว่าลายใจห่างขอกับบ้านก่อนพี่น้องขอบใจพ่อเมีพี่น้องผองู้ติดตามและทับสมพ่พอกันกิปต่อไปพี่น้องบ๊ายบาย